Okay, let's go.
กระทิงกับมีนแล้วเหรอ
กระทิงกับมีนมันยังไงล่ะ
เรื่องอะไรก่อนเรื่องเนี้ยประเด็นเนี้ย
อันนี้มันคือเรื่องยังไงอะเอามาคู่กันนะ
เอามาคู่กันเนี่ยเรื่องอะไร
เออใครเรียกผมมากับคู่กับพี่ทิงอะ
เราเราจะมีซีรีส์วายคู่กันเหรอ
เธอจะยังไง
เดี๋ยวช่วยแปลให้เลยครับแปล
อ๋
เฮ้ย
ให้
อ
เออ
อ่ะเป็นยังไงบ้างหลังคนจับจิ้นกันตั้งแต่ในสนามบาสยัน
อ่า
อ๋อไม่ก็เล่นกันอยู่แล้วครับผมเล่นกันอยู่แล้ว
ครับ
เออ
ครับเอาเอาเอาจริงๆมันโอ้โหผมสนิทกันนานแล้วอะครับเรียนอยู่ โรงเรียนเดียวกันแล้วก็พวกเรานอนหอนอนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยแบบสนิทกัน
สนิทกัน ครับผม
ใช่ครับ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีทางวายเลยครับ
เราสนิทกันมานานหรือยังกระทิงรู้จักกันมานานยังกับมีนอ่ะ
เออ
รุ่นพี่รุ่นหนู
โอ้นานครับ
โอ้นานนานมาก
เป็นสิบน่าจะสิบปีได้ครับ
ใช่ใช่นานนานมากก่อนก่อนผมมาเข้าวงการอีกครับ
เกือบสิบปี ครับ ใช่ครับ
คือเราเป็นนักกีฬาบาสด้วยกัน
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับอยู่อยู่โรงเรียนเดียว
อ่ะแล้วพอคนจับจิ้นกันมันเขินไหม
คนลุก
คนยังไงยังไงยังไง
คนลุก คน
คนลุก
ก็
ลุกครับ
เลยเหรอ
ไม่พี่คือพวกผมมาอยู่ทีมบาสเดียวกันใช่ไหมแล้วเวลามีคนจะ
คุณจะทำมืออย่างไงลูกพี่ตกใจ
เออ
ไม่ใช่คือแบบว่าเราเราอยู่ด้วยกันทีมบาสเนี้ยคือพอมีคนจับจิ้นก็จะแบบเพื่อนจะชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเอาจริงๆอะพวกเราสนิทกันหมดนะครับ
แล้ว
จริงๆมัน
เล่นเล่นกันอยู่แล้ว
จริงๆมันมี moment ไหนที่มันรู้สึกแบบว่าอุ้ยจิกหมอนเขาถึงได้เพื่อนถึงได้แซวในทีมอ่ะ
โอ้โห
เออ
มีเหรอ
ผมไม่รู้ทุกทุกคนว่าไงครับพี่พี่ว่าไง
พี่ว่าดี
เออ
พี่ว่าได้
มันเคมีมันได้
พี่น้องพี่น้อง
มีนมีนทิงมีนทิงแล้วกัน
มีนทิง
มีนทิงแล้วกัน
เอ๊ะหรือทิงมีน
อ้าว มีนทิงหรือทิงมีน
เออ ทิงมีนหรือมีน
นะฮะ
ให้เลือกอะไรมีนทิงหรือทิงมีน
ทิง ทิงมีน
แล้วแต่เลย
เออจริงๆแล้ว
จริงดีกว่า
อ่า
จริง
จริงๆตอนที่เพื่อนแซวเราถามเพื่อนไหมว่าทำไมถึงแซว moment นี้ออกมา
อืมก็ ส่วนใหญ่เพื่อนจะแซวมาจากในเน็ตอีกทีนะครับ
เออ
ที่แบบว่า
ในเน็ต
ในเน็ต
เออ
หรือโซเชียล
นั่นแหละครับในโซเชียล
ในโซเชียล
ครับก็ส่วนใหญ่เขาจะแซวมาจากในโซเชียลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนเห็นเอ้ยนี่เขาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
แล้วเราไปอ่านเราไปอ่าน feedback เขาเหรอ
เขาไม่ครับเขาแคปมาให้ดู
เขาชอบเขาชอบ
เอาแค่มาให้ดู
มันมันจะมีไลน์กลุ่มในทีมอ่ะ
แบบว่าแท็กมาอะไรเงี้ยใช่แท็ก
เออ
อ่าแต่เขินไหมเวลาเขาแซวมันจะทำให้ต้องแบบว่าเว้นระยะห่างหรือว่าใกล้ชิดกันอย่างยิ่งกว่าเดิม
เออมันห่าง
ผมไม่อ่ะผมผมก็มีผมว่าผมกับน้องสนิทกันนานแล้วอะครับ
เออ
เขายิ่งแซวยิ่งสนิทกว่าเดิมยิ่งใกล้ชิดกว่าเดิม
สนิทกันนาน
เออ
โอ้ คือจริงๆอ่ะผมกับผมกับมีนะแล้วก็กับคนอื่นในทีมอ่ะเราก็เล่นกันอย่างนี้ครับ
เออ
ครับผม
คือเพราะว่าบาสมันเป็นกีฬาประเภททีมด้วยครับแล้วก็เราก็เลยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กก็เลยทำให้เราผูกพันอะไร
เรียกว่ามันไม่ได้รู้สึกแบบเอ้ยแปลกๆจั๊กจี้อะไรอย่างงี้เนาะ
ใครจะไปรู้
เออ
อ่ะใครจะไปรู้คือไง
ถ้ายังมันยังไงอะ
ครับ
ใครจะไปรู้คือไง
เออ
ผมก็สับสนแล้วเนี่ยตอนนี้
อ่า
แล้ววันนั้น
เอาดี
อย่าอย่าเอาดีๆนะเออ
ก็อาทิตย์ที่แล้วก็ยังมีการหยอดกันด้วย
ๆอ๋อครับผม
มีหยอดว่าอะไรนะ
ไม่ผมบอกว่าเออเสียแต้มไม่แคร์เสียแกไม่ยอมครับผมไม่เพราะปกติอยู่ทีมด้วยกันไง
เออ
ใช่ใช่
อ่า
ใช่ฮะ
พี่พี่ทิงเขาดูแลดีไหมคะพี่
อ๋อดูแลดีครับดู
เออเนี่ย
take care ดี
อ่า
เออ
ครับ
แล้วพี่ทิงก็เลยตอบกลับไปว่า
เมาได้ที่เดี๋ยวพี่โทรไป
เออ เชื่อนี้ก็
อ่าทำไมผมผมเพิ่งคิดได้ตอนนั้นเลยเพราะว่ามันเป็นรายการสดไง
จริงเหรอ
รายการสดรายการสด
พี่ ใช่
คนหนึงประโยคดุดันอีกคนนึงคือแบบว่า soft gel มาก
เออมันดูแบบ
อันนี้มันเหมือนมันอ่านมาแล้วไง
อ๋อเตรียมมาแล้วเหรอ
ของผมนี่คือมันเข้าที่ผมทีเดียวผมก็เลยงง
ไม่แล้วคือวิธีก็ไม่รู้ด้วยว่าผมจะส่งอะไรไปให้
ใช่
กลัวกลัวผีผลักไหมคะผีผลักผีผลัก
อ่า
อ๋อไหนครับผมอยากเห็นหน้าผีอะตอนเนี้ยผมอยากเห็นหน้าผีอะ
เออ มาละมาละ
เออเป็นไงบ้างพอคนจับจิ้นมากๆมันมีเขินน้องเขาถึงขั้นเชียร์ว่าสักเรื่องไหม
ผมถ้าเขินเขินไหมเหรอผมผมว่าผมกับมีนมันเราอันนี้กันแล้วครับเราเรารู้กันอยู่แล้วอะ
เกินจุดเกินจุด
เอาอันนี้กันแล้วหมายถึง
เรานี้กัน
หมายถึงว่าเราเรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราเรารู้อยู่แล้วว่าเราสนิทกันมารู้อยู่แล้วว่าผมเป็นยังไงมีนเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออ โอเค
อ่า
ใช่
เธอตอ
อ่ะ
เอ้ย
บดีๆนะเธอ
รู้กันทุกเรื่อง
พี่พี่เป็นไร
แสดงว่ามีนก็รู้หมดเลยใช่ไหม
พี่พี่เป็นไร
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะถ้า อ่ะสมมติสมมติสมมติเลยถ้ามันจะต้องมีโปรเจกต์ที่ต้องเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
เออ มันสามารถไหม
โอ้ผมกลัวตลกกันเลย
โอ้โห
ทำไมอ่ะ
ขำอ่ะผมกลัวขำอ่ะ
คือผมว่าท้องแข็งตายเอางี้ดีกว่า
จริง
มันผมว่ายิ่งสนิทอะมันเล่นยากอะครับสำหรับผมนะแบบว่าถ้าสมมติผมไม่รู้จักใครสักคนหนึ่งแล้วเรามาร่วมกันในฐานะนักแสดงมันโอเค
มันเล่นยาก
อ่า
แต่ว่ามีนมีนกับทิงมันเหมือนแบบว่า
นะรู้รู้กันอยู่แล้ว
รู้กันตั้งแต่เด็กอะมันเลยแบบมองเราเราไม่ได้มองว่าน้องมันเป็นนัก
หน้าพี่ตี
อ่า
แสดง ผมเป็นนักแสดงผมก็ยังมองว่าเออมันเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียน ผมก็ยังเป็นพี่ที่โรงเรียนมันอยู่ไงก็
เออ
แต่
เลยแบบ
อ่ะแต่นะวันนี้เราเป็นนักแสดงด้วยกันทั้งคู่แล้วอะ
เออ
ครับ
ถ้ามันต้องสวมบทบาทมันไหวไหม
ปืน
เอาอย่างเงียบไม่เหงื่อตกปาดเหงื่อเลย
ปาดเหงื่อ มีกับมีมีมีกังวลไหม
เธออย่างเงียบสิเออ
มีกังวลไหมด้วยความที่อ่ะเรามีประสบการณ์มาก่อนเราถ้า จะต้องจ้องตาพี่อย่างเงี้ย
ไม่แต่แต่แต่เหมือน
โอ้ โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ไม่ได้
อะยังไงยังไงมียังไงบ้างกังวลไหมที่ต้องเล่นร่วมงานกับพี่เขาอะ
ไม่ไม่ เพราะน่าจะเป็นงานยากครับผมถ้าถ้าสมมติว่ามีมีติดต่อมาก็ยากฮะ
ครับ
อ่ะแล้วแล้วแล้วก็ทิ้งอ่ะ
ยาก
ผม
คิดอยู่คิดอยู่กับที
ผมคิดอยู่ว่าจะถ่ายเสร็จเมื่อไหร่
ทำไมหลุดทุกเฟรม
มันยากอะพี่
มันต้องเทคบ่อยเออ
ผมว่าหลุดแน่นอนหลุดขำ
ปี
เอาเอาความรู้สึกตอนนี้ผม
แน่นอน
อ่า
ว่าผมไม่ได้อะ
โอเค
เออ
อ่ะ
เอาความรู้สึกตอนนี้นะ
อ่ะแล้วมี
อ่ะแต่
ไม่ได้
นะมีนะ
แต่ถ้าสามสองหนึ่ง action ได้
โอ้
ถามไม่
หมายถึงความรู้สึกตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี้ยยังไม่
ไม่ได้
ไม่
ได้
เอ
อ๋อ
ได้
ไม่ใช่ตรงนี้นะ
อ
อ่ะแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเขายังจับจิ้นอยู่เรา
รอเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ได้ครับ
อืมเราเรามีฮีเสิร์ฟไหม
แต่ ไม่มี
ทีเสิร์ฟ
เสิร์ฟไงเสิร์ฟแบบ
อ๋อ
เสิร์ฟ
เออ
ไม่มีไม่มี
เสิร์ฟ
พี่ต้องถามมีน
มี เล่นเล่นกันอยู่แล้วเราชอบเล่นกันอยู่แล้วครับ
อ่าเล่นเล่นอยู่แล้วครับผม
เออ
เอาเอาผมไปทางนักแสดงดีกว่าแบบว่า
เออ
เรื่องแบบเล่นเรื่องเดียวกันอะไรแบบว่าเป็นเป็นเรื่องทางปกติอะไรเงี้
อ่า เป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างงี้
อ่าพี่น้องได้ไหมพี่น้องได้ไหม
ยได้
พี่โนถ้าเป็นแบบ
พี่น้องได้เล่นเล่นเป็นพี่น้องกัน
เออบาร์เตอร์อะไร
เพื่อน
ได้ครับ
อย่างเงี้ย
รักได้ไหมเพื่อนรักได้ไหม
เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักได้
รักเพื่อนอ่ะ
โอเค
รักกันมากนะรัก
ฮะ
รักเพื่อนอ่ะ
กันมากๆอ่ะ
รักเพื่อน
รักเพื่อน
เออ
เออรักเพื่อน
ก็รักเพื่อนนะ
เอ
เออ
ไม่ใช่
อ
ไม่มันต้องมิตรภาพ
รัก
พี่
ไง
เ
พี่เขาถามแบบว่า
มิตรภาพ
ออ
เหมือนคำถามแบบว่ามันไปทางได้หลายทาง
เอออ่ะ
ไม่มีนะเขามีนะเขาทำนานไงแต่ว่า
เออ
ครับ
พี่ทิงเขาแบบว่า
ถ้าชำนาญ
พี่ทิงเขาไม่
เออพี่ตีพี่ตีเขาไม่
เออ
ไม่ถนัดเว
เคย
ใช่ใช่โหด
เออ เขาไม่ถนัดเวนี้
แล้วไม่เยอะด้วย
อ่ะถามจริงทิงเขินไหมเนี่ยตอนเนี้ย
เขิน
เออ
แต่แต่ดูเหมือน
ครับ
เออ
แต่ดูเหมือนมีไม่ค่อยเขินนะ
ถามจริงๆว่ะ
ฮะผมผมชินผมก็ชินกับเขา
มีน่าจะสัมภาษณ์บ่อยมั้งครับ
เอออ่ะแต่แต่จริงๆให้คะแนนความรู้ใจกันนะ
ผมชิน
เออ
โอ้รู้ใจเหรอคือแบบมองตาก็รู้ใจ
เออ อ้าวมองตาก็รู้
ได้อะ
ไม่เล่นเล่นบาสด้วยกันบ่อยอะรู้
ใจเลยเหรอ
ใช่ใช่
ว่าจังหวะไหนพี่ทิ้งเข้าแล้วผมจะสอดบอลหรือว่า
เออ
อ่าใช่
อะไรอะคือแบบรู้ใจกันรู้ใจ
เออ
ใช่
เออ
เล่นกันบ่อยเล่นกันบ่อย
ใช่ ครับ
จริงๆมันมันในเวเพื่อนรักได้ไง
ครับอ่าเพื่อนรัก
อ่า
เห็นไหมล่ะ
อ่า
แป๊บหนึ่งมีนคิดตลอดเวลาเอ้ยกระทิงคิดตลอดเวลาเลยว่าภาพที่ออกมาเป็นไงวะ
อย่าเด็ด เออ กระทิงแบบว่าเฮ้ยจะตอบไงดีวะอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนรักยังไงวะ คือผมเข้าใจเพื่อนรักในสำสำหรับผมนะ
เพื่อนรัก ใช่ไงเพื่อนรักแล้วรักเพื่อนไง
อ่า
ก็
เออ
เออ
รักใช่ใช่อย่างนั้นเลย
ก็เป็น feel เพื่อนไง
เออได้อะ
เออ
ฮะ
ป้าแจ๋วเหรอ เขียนบทตลอดเลย
อ่ะ
เออแต่แต่ว่าหลังจากนี้คนจะจิ้นกันไม่ติด
อ่ะ เอ
อ่าอ่าผมว่าส่วนตัวผม ไม่น่านะ
ส่วนตัวเออส่วนตัวก็เพราะพวกเราเล่นกันอยู่แล้วครับก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่แต่ถ้าเกิด
ใช่
moment สร้างความสุขให้คนอื่นก็โอเค
ใช่ครับแต่แต่ไอ้ที่เขาไปจับจิ้นอะไรอย่างงี้ผมก็โอเคนะเพราะผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแต่ว่าแต่แต่คือผมรู้กับน้องว่าอ่าผมกับน้องเนี่ยเราประมาณนี้เรารู้รู้กันอยู่แล้วครับ
เรารู้กันแค่สองคน
รู้กันแค่สองคน
อยากรู้บ้าง โอเค
โอเค
โอเคค่ะซับหน้าค่ะ
โอเคโอเคโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ใส่ใส่ใส่
ขอบคุณครับ
กระทิงเราไปแกล้งหมาจริงปะ
ขอบคุณครับ
นะ
ไปแกล้งหมาจริงปะ
ที่ที่ดูอ่ะ ไม่คือผมหลอกหลอกน้องไว้แล้วแต่แต่ผมมีกระดูกเตรียมไว้ให้แล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่
ถ่ายรูปคู่ก่อนค่ะสองคน
อาจจะทิ้งมีต้องนี้ก่อนนะหนึ่งสองอีกทีนะคะ
คอยเรียกคอยเรียกจะได้ทีเดียว
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
อ้าวใครเอามีนด้วยลูก
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขออีกรูปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอกล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองโอเคค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
โอเคค่ะได้แล้วค่ะลูก
ถามเรตติ้งก่อนเลยฟันขาวยังวันนี้
ไม่ไม่เกรงใจกองบุญขับแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
เออเปียกทั้งตัวนี้จะได้อย่างเดียว
อามีน
อะไรครับโอเคโอเคอันนี้ก่อนกลางก่อน
มองกลางก่อนมองกลางก่อน จิ้นมากเลยค่ะ
เอา
อ่ะต่อไปกล้องพี่
มันดูเขินๆนะ
อ่ะกระทิงกระทิงกล้องพี่อ่ะ
มันจะไม่ชินนะ
วันหลังผมไม่สัมภาษณ์คู่แล้ว
เออ
นั่นแหละผมไม่สัมภาษณ์
ผมจะไม่ผม
ไม่กล้าแตะ
คู่แล้ว
จะไม่อยู่ใกล้
ไม่
ตัวเลยเนี่ย
พี่หนึ่งเดือน
ให้เหลือแล้วไง